กำเนิด ผงชูรส สารปรุงแต่งรสชาติ ที่ช่วยเพิ่มรสมือ แม่ครัว ผงชูรส หรือที่หลายคนรู้จักชื่อทางเคมีว่า โมโนโซเดียมกลูตาเมต ถือกำเนิดในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ คิคุ นาเอะ อิเคดะ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ท่านเป็นนักวิชาการทางด้านเคมี ของมหาวิทยาลัยโตเกียวอิมพีเรียลประเทศญี่ปุ่นนะครับ ท่านค้นพบผลึกสีน้ำตาลที่สกัดได้จากสาหร่ายทะเล ที่ชื่อว่าคอมบุ ซึ่งเป็นกรดกลูตามิกประเภทหนึ่งนะครับ เมื่อลองชิมพบว่า กรดกลูตามิกที่ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ อิเคดะค้นพบนั้น มีรสใกล้เคียงกับ ซุปสาหร่ายทะเล อาหารประจำวันที่คนญี่ปุ่นคุ้นเคยดีนะครับ และมีการตั้งชื่อรสชาติของกรดกลูตามิกที่สกัดได้ว่า อูมามิ ที่หมายความว่าการทำให้เกิดรสชาติอร่อยนั่นเองนะครับ หลังจากนั้น ท่านก็ได้จดสิทธิบัตรการผลิตกรดกลูตามิกและทำการผลิตในปริมาณมากขึ้น อันเป็นที่มาของอุตสาหกรรมการผลิตผงชูรสนะครับ ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง มีการผลิตผงชูรสเชิงพาณิชย์ขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ ภายใต้ชื่อการค้าภาษาญี่ปุ่นว่าอายิโนโมโตะ ที่หมายถึงแก่นแท้ของรสชาตินะครับ ผงชูรส ทำงานเป็นตัวกระตุ้นประสาท ต่อมรับรสในระบบทางเดินอาหารส่วนต้นนะครับ คือปากและลำคอ ให้เกิดรสอร่อย เมื่อต่อมรับรสสัมผัสกับอาหาร ก็จะส่งต่อไปยังสมอง เพื่อรับข้อมูลของรสชาติ และบันทึกเป็นข้อมูล เป็นประสบการณ์การรับรสของมนุษย์นะครับ แน่นอนว่ารสชาติดังกล่าวในธรรมชาติก็สามารถพบกรดกลูตามิกประเภทนี้ได้จากพืชบางชนิดนะครับ เช่นเห็ด มะเขือเทศ สาหร่ายทะเลอื่นๆก็มีนะครับ ซึ่งมีโครงสร้างทางเคมีเช่นเดียวกับ กรดกลูตามิก แต่มีปริมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ปัจจุบัน ผงชูรสสารปรุงแต่งรสชาติ ที่กลายเป็นภาพตัวแทนความอร่อย ที่เพิ่มขีดความอร่อยในมือของแม่ครัว พ่อครัว ทั้งหลาย